จากประวัติศาสตร์อันยาวนานบนแผ่นดินแห่งธรรมทูต เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อ ความรัก และความศรัทธาของบรรดาสตรี ที่อุทิศตนถวายชีวิตรับใช้แด่พระเจ้า ณ แผ่นดินแดนสยาม จากคณะรักไม้กางเขน ฟรังซิสเซเวียร์สามเสน สู่คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ในปัจจุบันนับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ได้ดำเนินชีวิตและร่วมงานกับพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย ตอบสนองเครื่องหมายแห่งกาลเวลา ผ่านพันธกิจ จิตตารมณ์ และการรับใช้พี่น้องท่ามกลางโลก ทั้งร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อสรรสร้างพระอาณาจักรของพระเจ้า และประกาศเรื่องราวความรักของพระเจ้า ให้แก่ผู้คนได้รู้จักและกลับใจ พระหฤทัย จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน แปลว่า ดวงใจ หรือหัวใจ จิตใจ พระหฤทัยของพระเยซูเจ้า จึงมีความหมายว่า ดวงใจ หรือหัวใจของพระเยซูเจ้า ภาพของพระฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ พระหฤทัยที่ถูกเปิดออกซึ่งมักมีมงกุฎหนามเป็นสัญลักษณ์แทนความทุกข์ทรมานของพระเยซู และความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์มีต่อพวกเรามนุษยชาติ เปลวไฟที่แผ่ออกมาจากพระหฤทัยแสดงถึงพลังแห่งความรักของพระองค์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงและชำระล้างได้ ในขณะที่ไม้กางเขนเหนือพระหฤทัยเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเสียสละเพื่อไถ่บาปของคนทั้งโลก หากย้อนไปในสายธารพระพรแห่งความรักและพระเมตตาของพระเป็นเจ้า ที่หล่อเลี้ยงคณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีในประเทศไทยนั้น แหล่งสายธารพระพรพระหรรษทานที่พระเจ้ามอบให้แก่คณะมาจากสามแหล่งคือ หนึ่ง คณะภคินีรักไม้กางเขน สอง คณะมิชชันนารีแห่งกรุงปารีส สาม คณะภคินีเซนต์ปอลเดชาร์ต คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ เป็นคณะนักบวชหญิงคาทอลิกที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยคุณพ่ออลอยซิอุส อัลฟองดอน หรือคุณพ่อปีโอ พระสงฆ์คณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสน ท่านได้ริเริ่มคณะนี้ด้วยการฟื้นฟูจากคณะรักไม้กางเขน เพื่อสนับสนุนกิจการของวัด และตอบสนองความต้องการของพระศาสนาจักรในประเทศไทย ในระยะแรก คณะพระหฤทัยได้รับการเรียกขานว่า คณะภคินีรักไม้กางเขน หรือภคินีสามเสน ตามสถานที่ตั้งของอารามณขณะนั้นคือ ณที่วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสน ต่อมาอารามได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่คลองเตย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากพระศาสนาจักร โดยพระสังฆราชหลุยส์โชแรงได้มอบนามแก่คณะว่า คณะภคินีพระหฤทัยแห่งกรุงเทพ และต่อมาในการประชุมสมัชชาใหญ่ของคณะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชื่อคณะได้รับการเปลี่ยนให้ชัดเจนขึ้นเป็น คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ซึ่งเป็นชื่อทางการที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ คณะพระหฤทัยอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของประมุขอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ และมุ่งเน้นการรับใช้ชุมชน และส่งเสริมความศรัทธาในพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ปัจจุบัน คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ยังคงดำเนินงานภายใต้การดูแลของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ โดยมุ่งเน้นการรับใช้ชุมชน ในอดีต คณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลืองานของบรรดาพระสงฆ์ สอนเรียนและอบรมบรรดาสตรี รับผิดชอบงานวัด และงานต่างๆ ที่เห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและพระศาสนาจักรในยุคนั้นๆ แต่ในปัจจุบัน งานของคณะหรือพันธกิจได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อาศัยพระญาณสอดส่องและองค์พระจิตเจ้าทรงเป็นผู้นำ ในการนำหน้าคณะพระหฤทัย เพื่อตอบสนองต่อพันธกิจพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทย ตามเครื่องหมายแห่งกาลเวลา เป็นเสมือนสายธารของความรัก ความเมตตาของพระเจ้า ที่หลั่งไหลพระพรพิเศษไปสู่ทุกคนในสังคม สถาบันการศึกษาในเครือพระหฤทัยได้แก่ โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี โรงเรียนพระหฤทัยพัฒนเวช และโรงเรียนพระหฤทัยสวรรคโลก อีกทั้งยังมีบ้านต่างๆของคณะ ดังนี้ อารามพระหฤทัย สำนักกลางของคณะ บ้านพระแม่มาริอาผู้ปฏิสนธินิรมล บ้านพระหฤทัยดอนเมือง บ้านพระหฤทัยพัฒนเวช บ้านพระหฤทัยนนทบุรี บ้านพระหฤทัยสวรรคโลก บ้านสวนลำปาง บ้านสวนพระหฤทัยดำเนินสะดวก บ้านสวนพระหฤทัยดำเนินสะดวกสอง หาดหฤทัย จังหวัดเพชรบุรี อำเภอชะอำ บ้านพระฤทัยสามพราน บ้านนวกสถานพระหฤทัย บ้านสวนพระหฤทัยพิษณุโลก บ้านพระหฤทัยพนมเปญ ประเทศกัมพูชา บ้านสวนพระหฤทัยล้านนา บ้านพระหฤทัยหนองแขม และสุดท้าย บ้านร่มเย็นคุณพุ่ม ขอโมทนาคุณพระเจ้าสำหรับความรักและพระเมตตาแห่งสายธารพระพร ที่พระองค์ประทานให้แก่คณะพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ตลอดจนสมาชิกผู้ร่วมงาน ที่ได้มีส่วนร่วมในการเจริญเติบโตของพระศาสนาจักรในคณะของเราได้ส่งต่อความรักแห่งพระฤทัยไปท่ามกลางโลก และประกาศความรักของพระองค์แก่ประชากรของพระองค์ ร่วมมือกับบรรดาพระสงฆ์ นักบวชคณะต่างๆ รวมไปถึงฆราวาสผู้แพร่ธรรม เพื่อช่วยสรรสร้างพระอาณาจักรบนแผ่นดินนี้ให้ดำรงอยู่ตลอดไป
You're always resting at my door. Though I've wavered, you've been waiting. I'm the one you're looking for.